สวัสดีทุกท่านนะครับผมก็มาอยู่กับ Money PS นะครับผม เราจะมาในของเว็บไซต์หรือว่ามันเป็นแอปนะครับผม ซึ่งเว็บไซต์นี้เป็นการทำแบบสอบถามนะครับผม ก็สามารถถอนเงินได้นะครับผมก็ขั้นต่ำอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับผม ถอนเงินได้เข้าทาง PayPal หรือว่า True Money อ่าหรือว่า Wallet นะครับผมแล้วก็เติมเงินเข้ามือถือโทรศัพท์ก็ได้นะครับผมก็มีทั้งแอปแล้วก็เว็บนะครับผมนะครับผมเราไปขั้นตอนในการสมัครเลยนะครับผมเนาะให้ทุกคนไปที่คำว่าสมัครใช้งานนะครับผมนะถ้ากดเข้ามาปุ๊บก็จะมาเจอหน้าเว็บแบบนี้เลยนะครับผมให้เรากดว่าสมัครใช้งานเลยนะครับโอเคนะครับผมพอพอทุกคนกดมาแล้วนะครับผมก็จะมาเจอหน้านี้นะครับผมให้เราใส่ชื่ออ่าข้อมูลของเราเป็นข้อมูลข้อมูลจริงลงไปเลยนะครับผมเพราะเว็บไซต์นี้นะครับผมว่าทำงานแล้วก็สามารถถอนเงินได้จริงนะครับผมมีหลายคนถอนมาแล้วนะครับผมก็ YouTube หลายคนก็ทำการรีวิวไปแล้วนะครับผมนะโอเคนะครับผมอันนี้คือผมจะทำเป็นตัวอย่างนะครับผมซึ่งผมสมัครเสร็จแล้วนะครับผมผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับผมนะโอเคนะครับผมพอเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้ทุกคนกดคำว่าถัดไปเลยนะครับผมตั้งชื่อเสร็จแล้วกดคำว่าถัดไปนะครับโอเคนะครับผมตรงนี้ก็อ่านามสกุลเนาะนามสกุลเราก็ใส่นามสกุลไปอันนี้เมื่อกี้คือใส่ชื่อนะครับผมเมื่อกี้คือใส่ชื่ออันนี้นามสกุลแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับผมพอเสร็จแล้วก็ไปเลยนะครับผมอ่ะถัดไปนะครับผมวันเดือนปีเกิดเราก็ใส่ไปเลยนะครับผมว่าวันเดือนปีเกิดของเราวันอะไรสมมติของผมเป็นวันที่หนึ่งก็ศูนย์หนึ่งนะครับผมอันนี้เดือนเดือนเดือนสมมติว่าของผมเป็นวันที่หนึ่งก็ศูนย์หนึ่งนะครับผมหรืออ่าวันที่สิบสองก็ใส่หนึ่งสองก็ประมาณนี้นะครับผมวันที่สิบสองอ่าเดือนหกก็ประมาณนี้ปีอ่าสองพันนะครับผมหรือปีหนึ่งเก้าเก้าประมาณนี้นะครับผมไม่ใส่ สองพันห้าร้อย นะครับผมอ่าโอเคนะครับผมก็หนึ่งปีเก้าเก้าประมาณนี้อันนี้ใส่มั่วนะครับผมขั้นตอนในการสมัครก็ประมาณนี้นะครับผมเสร็จแล้วให้เรากดคำว่าถัดไปเลยนะครับผมโอเคคุณเพศอะไรก็เพศชายนะครับผมก็เลือกไปนะครับผมแล้วก็อีเมลนะครับผมซึ่งอีเมลนี้ให้ทุกคนใส่อีเมลจริงนะครับผมแล้วก็เขาจะส่งข้อความมาให้เราให้เรากดยืนยันถ้าเราไม่กดยืนยันจะไม่สามารถทำงานได้นะครับผมนะก็ให้ทุกคนใส่อีเมลไปนะครับผมนะให้เราใส่อีเมลไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอใส่แป๊บนะครับอ่าอีเมลนี้เป็นอีเมลสำรองนะครับผมนะ โอเคนะครับ พอใส่ไปปุ๊บนะครับผมให้เรากดไปเลยถัดไปนะครับผมแล้วมันจะมีให้เราว่าอาศัยเราเป็นเราอยู่ประเทศไหนถ้าอยู่ประเทศไทยก็ให้เรากดไปที่เลยนะครับผมว่าไทยนะครับผม พอเสร็จแล้วให้เรากดถัดไปนะครับผม โอเคนะครับผมก็พอเสร็จแล้วก็ให้เรากรอกรหัสไปรษณีย์เลยนะครับผมว่ารหัสไปรษณีย์เรารหัสไปรษณีย์อะไรนะครับผม อ่าเราก็ใส่ไปเลยนะครับผม ก็ใส่ไปเลยนะครับผมแล้วก็กดถัดไปนะครับ โอเคแล้วก็สร้างรหัสผ่านนะครับผมมันจะมีให้เราสร้างรหัสผ่านก็สร้างรหัสผ่านเลยนะครับผม รหัสผ่านก็ อย่างน้อยเราต้องมีตัวภาษาอังกฤษหนึ่งตัวนะครับผมอ่าเป็นภาษาอังกฤษสมมติว่า P นะครับผม พี เอส อ่ะอันนี้ผมตั้งมั่วๆนะฮะกันนะครับผมนะ โอเคพอเสร็จแล้วนะครับผมอ่านี้ยังไม่ผ่านนะครับ อ่าเอาใหม่นะครับผม <laughs> ตั้งรหัสผ่านไม่ผ่านอ่า พี เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะ ตั้งมั่วๆนะครับผมโอเคอย่างน้อยต้องมีตัวอักขระหนึ่งตัวด้วยนะครับผมตัวอักขระหนึ่งตัวนะครับผมซึ่งนี้ไม่ได้เนาะผมก็ใส่เป็นตัว ดอท คอม เข้าไปปุ๊บโอเคมันก็ผ่านใช่ไหมพอเสร็จแล้วให้เรากดไปเลยถัดไปนะครับผม แล้วก็ใส่คำว่าเบอร์โทรศัพท์ของเราไปเลยนะครับผม ใส่เบอร์โทรโทรศัพท์ของเราถ้าเราไม่ใส่ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ว่าทุกคนจะใส่ไหมเนาะแต่ว่าผมผมผมใส่นะครับผม โอเคพอเสร็จแล้วให้เรากดว่าสมัครใช้งานเลยนะครับผม ให้ทุกคนกดสมัครใช้งานเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมพอสมัครใช้งานแล้วนะครับผมมันจะมีข้อความขึ้นในอีเมลตามนี้เลยนะครับผมนะ นะครับผมมันก็จะมีข้อความขึ้นในอีเมลก็คือตามนี้เลยนะครับผมให้ทุกคน กดมากดยืนยันอีเมลของคุณนะครับผมให้ทุกคนมากดตรงนี้นะครับผมถ้าหาไม่เจอก็ลองหาจากถังขยะดูนะครับผมก็ข้อความนี้น่าจะมาไวนะครับผมไปสมัครก็รอสักประมาณ ไม่เกินห้านาทีครับผมก็ข้อความก็มาแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดยืนยันเลยนะครับผมหรือจะเอาลิงก์นี้ไปวางบนเบราว์เซอร์อ่า หรือว่าบนอ่า Google Chrome ก็ได้นะครับผมอ่ะคัดลอกตรงนี้ก็ได้นะครับผมอ่ะ โอเคนะครับผมพอเสร็จแล้วก็สามารถไปทำงานได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอเข้าไป ในหน้าเว็บให้ทุกคนดูนะครับผม โอเคนะครับผมพอทุกคนเข้ามาแล้วนะครับผมก็เมื่อกี้คือเข้ามาแล้วมันจะเจออีกหน้าหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นหน้าอ่าหน้านี้นะครับผม หน้าตรงนี้นะครับแบบสอบถามมาเคลื่อนที่นะครับผมก็คือมันจะมีให้เราดาวน์โหลดนะครับผมนะ มันจะมีให้เราดาวน์โหลดจาก Play Store นะครับผมถ้าเรากดไปปุ๊บนะครับผมมันจะมีให้เราดาวน์โหลดแอปจาก Play Store นะครับผมถ้าเราจะใช้แอปก็ไปดาวน์โหลดแอปจาก Play Store ได้นะครับผมแต่ถ้าเราจะใช้ผ่านทางเว็บเราก็ใช้ผ่านทางเว็บไซต์ได้นะครับผมแล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะใช้แอปหรือว่าใช้ผ่านเว็บไซต์นะครับผม โอเคนะครับผม ส่วนขั้นตอนในการทำงานก็ทำงานก็คือแบบสามบวกก็คือแบบสอบถามทั่วๆไปนะครับผมให้เราทำไปนะครับผมคือซึ่งของผมก็ไม่มีแบบสอบถามไม่สามารถทำให้ทุกคนดูได้นะครับผมแล้วก็ คือเป็นข้อมูลส่วนตัวก็ไม่สามารถทำให้ดูได้เหมือนกันนะครับผม ส่วนของรางวัลตรงนี้นะครับ โอเคกดเข้าไปของรางวัลก็ ถอนเงินก็จะถอนได้ตามนี้เลยนะครับผมก็คือถอนเข้าทั้ง PayPal แล้วก็ เป็นของแลกของ Lazada หรือเติมเงิน อ่า ซินเพื่อเติมเงินขั้นอ่าเติมเงิน เข้าอ่า เบอร์โทรศัพท์เพื่อสมัครเป็นสมัครเน็ตนะครับผมโอเคโอเค ก็มีหลายรายการหลายมากมายนะครับผมนะ อันนี้เป็นส่วนของเว็บไซต์นะครับผม ก็ตรงนี้ของผมก็คือไม่มีแบบสอบถามนะครับผมนะ แต่ถ้าอ่าเป็นแอปมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอเข้าแอปให้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมว่าเข้าแอปแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ โอเคนะครับผมตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของแอปทำแบบสอบถามก็คือเป็นเว็บเมื่อกี้เลยถ้าเราโหลดมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ถ้าเราทำการสมัครแล้วนะครับผมให้เรากดคำว่าลงชื่อเข้าใช้นะครับผมให้เรากดไปเลยนะครับผมลงชื่อเข้าใช้แล้วก็ ที่เราได้ตั้งไว้ก็คือเป็นอีเมลหรือว่ารหัสผ่านที่เราได้ตั้งเอาไว้ล่วงหน้าก่อนหน้านี้นะครับผมก็คือก่อนที่เราจะสมัครเราต้องเขียนหรือว่าเขียนเอาไว้กันไว้ไม่ลืมนะครับผมเดี๋ยวผมขอใส่ก่อนนะครับ ก็พอเราเข้ามาแล้วนะครับผมพอทุกคนเข้ามาแล้วก็มันจะมาเจอหน้านี้นะครับผม ก็ทำแบบสอบถามก็ทำแบบทั่วๆไปเลยนะครับผมว่ามันจะมีให้เราอะไรมาบ้างนะครับผม แบบสอบถามก็จะมีทั้งหมดก็ในของแอปก็มีประมาณนี้ก็คือ ส่วนอันนี้ก็คือแบบสอบถามหมดแล้วนะครับผมก็ไม่มีแต่ว่าเหลืออันข้างล่างครับผมก็อันข้างล่างก็มีทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย อ่าคะแนนนะครับผมถ้าเราทำครบนะครับ ก็จะมีราวๆประมาณนี้เลยนะครับผมแบบสอบถามนะผมทำเสร็จไปแล้วสองอันนะครับผม ส่วนถ้าเราจะทำในการถอนนะครับผมก็มาตรงที่อ่า ตรงนี้นะครับผมอ่าตรงแก้วดื่มน้ำนะครับผม ก็ในการถอนก็จะมีทั้งถอนเข้าเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับผมก็ เข้า To Money นะครับผม To Money นะครับผมก็คือเติมเงินนะครับผมแล้วก็ ถอนเข้า PayPal หรือว่าเติมเงินมือถือ เพื่ออ่าเติมค่าเน็ตอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีหลายอย่างเลยนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผม ซึ่งแอปนี้หรือว่าเว็บนี้ก็ทำการ ถอนได้จริงนะครับผม เพราะว่ามีคนถอนมาแล้วหลายคนแล้วนะครับผม แล้วก็มียูทูบเบอร์หลายช่องก็ทำการถอนมารีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่านะครับผมก็วันวันนี้ก็มาประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผม ถ้าใครอยากมาทำแบบสอบถามนะครับผมก็มาทำได้นะครับผม สามารถทำเดือนหนึ่งได้อ่าเงินสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทกว่านี้แหละนะครับผมนะ ส่วนแบบสอบถามอ่ามันก็จะมีเป็นรางวัลอ่าเป็นรายวันถ้า วันไหนถ้าไม่มีก็คือแบบสอบถามมันไม่ตรงกับประวัติของเราก็ เราจะไม่มีแบบสอบถามนะ แต่ถ้า อ่ายังไงล่ะตัวเราอ่า ตัวเราครับผม คือมีอ่ามีแบบสอบถามที่ตรงกับตัวเราก็มีเขาจะส่งแบบสอบถามมาให้ก็ประมาณแค่นี้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและข้อมูลข่าวสาร ใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมก็วันนี้มาของแอปหรือว่าเว็บแบบสอบถามก็ประมาณแค่นี้ถ้าใครอยากทำก็กดลิงก์จากใต้คลิปไปทำได้เลยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากข้อมูล เราข้อมูลใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ